ฝนมาครับ ครับสวัสดี The People ครับตรงนี้ห้วยซ่านพลับพลาครับเส้นทางไป หมู่บ้านดอยช้างครับจะต้องผ่านตรงจุดนี้นะครับ ถ้าออกจากตัวเมืองเชียงรายก็ทร1211ครับวิ่งตรงออกทางดงมะดะนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับมาทางหมู่บ้านดอยช้างครับมาถึง ข้ามห้วยซ่านมาก็ เลี้ยวขวานะครับ เลยจากห้วยซ่านมานะครับประมาณ200 เมตรนะครับเลี้ยวขวามา
ออฟโรดดอยช้างดอยแม่มอญครับ
ก็ตรงมาเรื่อยๆครับ
ระยะทาง 6 กิโลเมตรออฟโรด
ประมาณ8 กิโลเมตรก็จะเจอเส้นทางตามคลิปนี้ครับผม
ฤดูฝนก็มันหน่อย
โอ้ย
ถ้าเป็นฤดูแล้งก็
ลึก
ครับเส้นทางที่กำลังอัปเดตให้ชมอยู่นี้นะครับแอดเคยพาทุกท่านมาแล้วรอบหนึ่งแต่เป็นฤดูแล้งแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับช่วงเขียวๆ
ขับสียังไม่ปั่น นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่แต่ มันกระชับพื้นที่ไปแล้วตกแต่เมื่อคืน
เส้นทางก็จะลัดเลาะเรียบเหวนะครับไปเรื่อยๆระยะทาง6 กิโลเมตรครับจาก
ข้อดีของหนังหมูคือแห้งเร็วข้อเสียคือถ้าระหว่างตกให้ตัวใครตัวมัน
ดอยแม่มอนนะครับ ไปสู่ดอยช้างแล้วก็อย่างวันนี้จะครับจะพาขึ้นไป
ทางมันจะลัดเลียบเหวไปเรื่อยๆไม่มีที่กั้น
ชม นะครับชาพันปีนะครับขึ้นจากจุด หลักของหมู่บ้านดอยช้างขึ้นไปอีก 1.5 กิโลเมตรซึ่งจะค่อนข้างชันเส้นนี้เป็นดินหนังหมูทั้งเส้นนะครับถ้าฝนตกนะครับใน ระยะเวลาไม่นานจะกลายเป็น ถนนที่ลื่นที่น่ากลัวพอสมควรแต่ถ้า
ผมยังใช้ full time อยู่นะครับ
นะครับ ฝนไม่ตกก็จะไปได้เรื่อยๆในรถขับสี่ครับ
วิวดี
หลงหรือติดขัดตรงไหนก็ดูรีวิวฉบับเต็มได้นะครับคลิปนี้นะเป็นคลิปที่อัปเดต
ข้างหน้าดอยช้าง
นะครับในฤดูฝนให้ชมเท่านั้นเองนะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์เป็นไอเดียวันนี้ก็มากัน
มองให้เป็นช้าง ตาม จินตนาการ
เราให้เป็นช้างมันก็เป็นช้าง
ไม่กี่คันนะครับเป็นทีมสำรวจเส้นทางถ้าแบบฝนตกก็จะฟินๆนะครับอันนี้ฝนตกเหมือนกันแต่ตกไม่ได้อยู่ตกในเส้นทางเรานะครับ
เราดูว่าทุ่งเราจะเป็นยังไง
ทำให้เราได้เห็นหมอกนะครับเมฆหมอกมาล่อเล่นอยู่ข้างทางนะครับเป็นระยะระยะเนาะวิวก็จะสวยงามครับไต่ขึ้นไต่ลงนะครับลัดเลาะไปตาม เขานะครับ เส้นทางนะครับก็มีหลายจุดเหมือนกันที่จะต้อง
มันก็จะวิ่งไต่เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ดันขึ้นนะครับเป็นเนินชันถ้ารถที่ไม่มีระบบช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไม่ไปเหรอ
traction control หรือระบบรักษาการทรงตัวนะครับ stability control อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องซัดเนินขึ้นหลายจุดเหมือนกันนะครับอย่างตามคลิปนะตามภาพก็จะเห็นว่าเป็นล่องทางรถวิ่งขึ้นนะครับก็จะชันๆอย่างนั้นเลยนะตลอดเส้นทางนะครับ ก็ชาวบ้านที่นี่นะครับเป็นกัลยาณมิตรน่ารักนะครับก็จะมีแวะทักทางเว้นระยะห่างกันนะครับน่ารัก นะครับพูดคุยกันเป็นกันเองแล้วก็จะแนะนำเส้นทาง
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
มีหัวข้างบนไหม
ท่องเที่ยวต่างๆหลายๆจุดนะครับบางจุดอาจจะต้องปั่นเพราะในชุดเนี่ยก็มีรถที่ไม่มีตัวช่วยนะครับเป็นไททันตัวขับ4ตัวล่างที่
ดูดิ แล้วก็
อยู่นะเนี่ย
ไม่มี traction control ก็จะต้องทิ้งห่างระยะให้เขา
อืม จอดรอกันละ เดี๋ยวเท
take ตัวขึ้นไปนะครับ
ไปเลยครับชิวๆ
ของไททันในตำนานนะครับถ้าท่านดูคลิปก่อนๆก็จะเห็นนี่ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่เย็นยะเยือกเหมือนกันครับก็ก่อนจะถึงดอยแล้วเราก็จอดพักผ่อนนะครับทักทายปราศัยกันนะเพราะอากาศมันดีแล้วก็เดินทางต่อครับ
ถ่ายรูป นะ
จากจุดนี้ไปอีกประมาณ1กิโลก็จะถึงจุดที่เราจะ
ถ่ายทางดอย
เลี้ยวขึ้นไปชม
ระวังเอาต้นกาแฟเขาละกันเพราะแต่ละต้นนี่มีมูลค่าหลาย
ชาพันปีครับ
อืม
บาทมาก แต่มันเป็นทางอยู่แล้วเนาะ
อืม
อย่าลืมนะเจอต้นนี้เลี้ยวขวานะอย่าลงไป
อืมลุกหัวลุกหัว ก่อนก็ลงไปซ้ายแล้วทีนึง
ทางซ้ายมันดีกว่าไง เอาง่ายๆเจอเส้นกลางตรงไหนเอาเข้าเส้นกลางมันมี3เส้นเลย เคยลงข้างล่างไปแล้วตันเข้าบ้านครับเถอะ นึกว่าฝนจะตก
ครับเส้นทางจะไต่ขึ้นภูเขาเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วก็จะมีจุดชันอยู่ 2-3 จุดเท่านั้นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่ใช่
ชันนะ
คนในพื้นที่ก็ขอให้แนะนำว่ามาอย่างน้อย2คันนะครับก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ที่
ฝนตกมันง่ายเลย
ไม่ เสียวจนเกินไปนะครับเพราะว่ามีจุดลื่นอยู่นะครับแล้วก็มีร่องอยู่บางจุดเท่านั้น
ค่ายาด้วย
อืม
ที่จะต้อง ระมัดระวังนะครับแล้วก็เรียบเหวด้วยถ้ามีมา2คนมีอะไรยังไงก็จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตา
กาแฟแถวริมๆก็ไม่ออร์แกนิกนะ
อืม
นะครับช่วยดูกันเนาะ นะครับ สวยงามครับว่างๆก็หลังจาก ดื่มกาแฟนะครับแม่มอนผมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าเป็นกาแฟที่หอมกว่านะครับดอยช้างนะความเห็นส่วนตัวนะครับ
รถมึงก็สวยเพราะว่ามันริมเหว
แล้วก็ มันจะอยู่กลางนะครับระหว่างดอยช้างดอยแม่มอนแล้วก็ ปางขอนนะครับประมาณนั้นก็รสชาติทั้ง3ดอยจะ ไม่เหมือนกันนะครับของดอยช้างจะ
ดูรถนั้นเนาะ
ไปทางออก เข้มๆหน่อยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาไปคั่วแก่ไปแต่ถ้าหอมๆนะครับ
น่าจะเป็นวิวริมเหวอะ
ก็จะมาดอยแม่มอนนะครับอย่างปางขอนเหมือนกันก็จะออกแนวเข้มเหมือนกันก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบแนวไหนนะครับดูเส้นทางครับสวยแล้วก็จะมีวิวด้านซ้ายที่เห็นเป็นดอยช้างทั้งตัวตลอดเส้นนะครับ ก็มากันได้นะ มันจะสวยมันจะฟินนะครับถ้าไม่มีฝนถ้ามีฝนก็
โอ้ถ้าฝนตกนี่ แต่ก็ได้ปั่นแน่นอน
สำหรับคนที่ชอบสนุกชอบปั่นก็
ตรงเนินนี้แหละ
นะฮะ สนุกแน่นอนครับผม
สงสัยได้กลับรถมาวินอ่ะเพราะว่าเอาเซฟ
อืม
เหว
ครับช่วงนี้ก็กำลังจะไต่ขึ้นยอดแล้วครับ
นี่รถใหญ่ก็ช่วงฝนตกเขาก็คงไม่วิ่งกันหรอก
ยิ่งไต่ขึ้นสูงวิวยิ่งสวยนะครับแต่โซนนี้ลมจะ
อันตราย
แต่เห็นชาวบ้านวิ่งอยู่เขาพันโซ่
ยังไม่แรงนะลมแรงจริงๆจะต้องขึ้นไปบนยอดชมชาพันปีครับ
อืม
แต่นะฮะวิวก็จะสวยตลอดทางสำหรับคนที่ชอบนะคนไม่ชอบก็อ๋อเหมือนกันล่ะนะครับแล้วมันก็อาจจะกระเด้งกระดอนแล้วชอบเที่ยวแนวนี้ก็เสร็จช่วงล่างมาดีๆก็จะทำให้นั่งสบายเพลินๆนะครับแล้วก็ยิ่งมากันเป็นแบบ
เอาลงให้ safe ก็ลง
เพื่อนๆเยอะๆคาราวานนะครับ
4 โลนะ
อืม
พูดคุยกันผ่านวิทยุสื่อสารเนี่ยก็
จะเอา safe เลย คุมรถได้เพราะ torque แรงบิดมันสูง
จะได้อรรถรสได้บรรยากาศของการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเพลินๆแล้วก็จะไม่หวาดเสียว นะครับ ประมาณนั้นนะครับเส้นทางก็
มาเจอขับ2,000 โซ่อีก
นะฮะเขียวขจีนะครับซ้ายขวาก็เป็น
<laughs>
กาแฟครับก็จะม
จะสู้
ี ชาวบ้านนะครับที่เข้ามาให้ปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยมาถางหญ้ามาฉีดยา
อ๋อวีคอร์สอยู่แล้ว ขับ2,000 เนี่ยมันแล้วฮะ
กาแฟเป็นระยะระยะนะครับ ประมาณนั้นก็จะมีปั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ
วีคอร์ส ครอ
แต่ยังไม่ถึงขนาดเสียวนะครับสำหรับ ขาลุยๆอะไรยังไงก็นะฮะ
ปัดละปัดละ
ธรรมดานะครับประมาณนั้น แต่ถ้าฝนนี่ นะ ก็เป็นถนนที่ เรียกว่าสวยเส้นหนึ่งนะครับสำหรับบางท่านก็บอกโอ้เส้นนี้ชาวบ้านเขาใช้คนอื่นห้ามใช้อันนี้เส้นทางเป็นสามารถใช้สัญจรนะครับเป็นสาธารณะได้ทุกท่านนะครับเป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่า
4 โล เหมือนจอดใส่ 4โล
ยังไม่มีการดูแล
ไอ้ซัด4โลขึ้น
นะครับหรือบำรุง
โดดกระโดดดึงดึงดึง
ที่ให้เป็นถนนแบบ ลาดยางแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะสวยนะครับและมีเสน่ห์
ถามเขาบอกฝนตกเมื่อวานฝนตกไหมเขาบอกเมื่อวานตกนิดเดียว
อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
วันก่อน
ไม่
ของมันเหมือน
ก็ตก
ตกกลางผ่อนก็
กันครับ
เออ
ดี
เพราะว่านะถ้ามันเป็น
ตกนิดเดียว
เส้นใหญ่เส้นลาดยางมันก็จะได้รูปแบบการท่องเที่ยว
ถ้าตกก็ไม่หมูนะเส้นนี้ เพราะมันยาวอยู่ 6 กิโลนะ
อืม
อีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะแล้วก็ฝนตกครั้งหนึ่งเป็นร่องใหญ่ๆนะครับอย่างพ่อหลวงหรือชาวบ้านนะครับก็ หลายๆคนนะครับอย่างท้องถิ่นก็จะช่วยกันนะเอารถไถเราจะได้เจอคูโบต้านะฮะ มาปรับพื้นหน้าดินกันพอฝนตกก็ดินหนังหมูมาทำงาน อีกแล้วครับท่านนะ วิวสวยครับวิ่งตามกันไปเรื่อยๆให้ชมบรรยากาศจริงๆคลิปเต็มมีแล้วครับ แต่ว่าเราพาทุกท่านมาดูช่วงที่มันเขียวขจีวิ่งตามกันแล้วไม่มีฝุ่นนะครับลมเย็นๆนะครับเปิดกระจกนะรับลมรับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับดูวิวด้านซ้ายสิครับด้านซ้ายเนี่ยจะมองไปไกลๆก็จะเห็นตัวเมืองเชียงรายด้วยนะครับแล้วก็จะเห็น
อืม
ด้านขวาใหญ่ๆนั่นก็คือดอยช้างนะครับแล้วก็มองกลับหลังออกไปมากๆก็จะเจอ
ติดหน่อยนะ
ดอยแม่มอญครับมันก็จะเชื่อมต่อกันนั่นแหละนะครับ ครับหัวสั่นหัวคอนกันไปครับวิ่งตามไปเรื่อยๆเส้นทางไม่ไกลครับออฟโรดกำลังดีนะครับวิวกำลังมันนะให้วิวกำลังสวยสินะครับ สนุกกำลังดีครับแล้วกินเวลาไม่มากไปถึงด้านบนชมวิวบน ยอดนะครับชาพันปีสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาจิบกาแฟดีๆดอยช้างมีร้านเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าที่เน้นย้ำสำคัญนะครับจุดชมชาพันปีนะครับ 1.5 กิโลตามป้ายเนี่ยจะค่อนข้างชันแล้วเน้นย้ำ
วิวซ้ายสวย
4x4 นะครับโอลี่เท่านั้นนะครับเน้นย้ำเลย
มีมอนนิด
แล้วก็ยกเว้นว่าฤดูแล้งเขาอาจจะมีการปรับเกรดอะไรต่างๆที่ท่านสามารถเทคส่งรถขึ้นไปได้ก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับช่วงนี้เด็ดขาดเลยต้องเป็นขับสี่ขับสี่เนี่ยยังลำบากเลยครับ
เอาได้ช่าง
นะฮะ ก็ จะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับไอจุดที่จะขึ้นไปชมชาพันปีเขาเรียกว่าณอุทยาน ชาพันปีของดอยช้างนะครับโซนนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอยู่นะครับอยู่ติดกันแหละนะครับถ้านับจากด้านบนมานะครับก็ว่าไล่ว่าดอยช้างนะครับดอยแม่มอนแล้วก็ปางขอน
ตรงนี้แหละครับมัน แนะนำให้ตั้งลำก่อน
นะครับดอยวาวีนะครับไล่ลงไปจนถึงแม่สลองนะครับเรียบกันนี้เป็นภูเขาทางด้าน ทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงรายนะครับที่เห็นรถกำลังเลี้ยวขวาเทขึ้นไปนั้นคือนะครับกำลังขึ้น ชม
ดูทาง
วนอุทยานชาพันปีนะครับถ้าจะเข้าดอยช้างเลยให้ท่านเลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับออกไปอีกประมาณ5กิโลเมตรนะครับก็จะถึงหมู่บ้านดอยช้างแล้วก็จะ
เอาแล้วนะก๊อตเอาแล้วถือไว้ก่อน
สามารถนะครับ ทะลุออกแม่สวยก็ได้หรือจะกลับห้วยซ่านก็ได้นะครับช่วงนี้ก็
ใช่ไหมนักก๊อตเดี๋ยวก่อนหามุมก่อน
ให้ชมวิวนะครับรถเทคขึ้นดอยครับ
ให้มันสูงแต่รู้ว่ามันสูงมาก
นี่มีวิวที่ อาจจะหลงเนินได้นะครับ 2-3 จุดเลยล่ะขึ้นไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
มันชันโอ้ตัวฝนไม่ต้องห่วงฝนเนี่ยนะก็จอดเลย
นะครับแบบเหมือนหน้าเงยหน้าขึ้นฟ้าเลยก็อย่าลืมนะครับเบาะหลังตั้งตรงมองเห็นฝากระโปรงทั้งบานจะช่วยลด
ทั้งชันทั้งลื่น
ในเรื่องการหลงเนินเหินเวหาได้นะครับจะหลงพวงมาลัยไปได้เลย
แล้วแบบหลอก เนินแบบหลงเนินได้หลงทิศได้เลย
มันชันจริงๆครับ เออเลยล่ะนะฮะ ขนาดยืดคอสุดๆแล้วนะบางที นะฮะนี่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะมันจะหลงเนินในขณะเดียวกันที่เราจะต้องเทคขึ้นครับขึ้นมาด้านบนจะเริ่มมองเห็น นะครับอีกฝั่งหนึ่งของปางขอนนะครับ เลยเขาไปอีกมุมหนึ่งทางด้านซ้ายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มองเห็นดอยช้างด้วยมีเนิน
เนินนี้เนินสุดท้าย
2-3 เนินครับ ที่ต้องระมัดระวังที่จะต้องใช้เขาเรียกอะไรใช้สติพอสมควร
ระมัดรอส่ง
นะครับในการขึ้น
เนินนี้
นะฮะ
ข้อเสียของรถไม่มีตัวช่วยครับต้องเทค
ประมาณนั้น
ถ้าเทคไม่ไหวต้องขึ้นมาเริ่มใหม่มันเหนื่อย มันออกตัวกลางเนินไม่ได้ มันลื่น ไม่ใช่แรงรถไม่ไหวนะมันลื่น นั่นแหละถ้ามีฝนนะประตู
ด้านบนสามารถจอดรถได้ประมาณ 2-3 คันจริงๆผมแนะนำให้จอดด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นไปอาจจะชันหน่อยนะครับเนี่ยให้จอดตรงลานนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านมาแบบมีความชำนาญในทางภูเขาแล้วก็เป็นออฟโรดนะครับขึ้นไปได้ครับแล้วก็จุดกลับรถอาจจะแคบหน่อยแล้วก็ค่อยๆไปแล้วกลับรถหันหน้าออกก็พอได้นะครับหลบกันได้อยู่จอด 2-3 คัน นะครับ วิวด้านบนสวยแล้วก็ หนาวเย็นนะครับขึ้นมานิดนึงแล้วก็เบี่ยงออกขวานะครับ
จะขึ้นไปไหน
ลองยืน
เป็นเส้นทางนะมีรถขึ้นอยู่ครับ ไต่ไปเรื่อยๆตรงนี้ถ้ามีก่อนจะเห็นฝนตกอะไรตกเนี่ยให้รีบลงนะครับเพราะว่าหญ้าเขียวขจีเนี่ย
ลื่น
ต่อให้มี มัดเทเลนมีอะไรต่างๆก็แล้วแต่อันตรายมากๆนะครับเพราะว่ามันจะลื่นจัดเลยถ้าฝนตกใหม่ให้ระมัดระวังนะครับพอดีฝนกำลังจะตกเราก็เลยต้องรีบลงมาด้านล่างนะครับก็ ชมวิวข้างบนกันสักพักหนึ่งข้างบนมีศาลาชมวิวนะครับมีรอยนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ด้วยนะครับ วิวงามครับ
ถอยลง
ประมาณนี้
ถอยลงสุดยอด
อืม อืม มันลื่นนะเนี่ย
ไม่ได้ลื่นไม่ลื่น คือถ้ายาก อะไรก็เอา
ครับจุดด้านขวานั่นคือ ห้องน้ำห้องสุขานะครับน้ำใสมากสะอาดเย็นนะครับแล้วก็มีจุดพักผ่อนต่างๆสามารถจอดรถรับประทานอาหารได้ที่นี่ครับผมมาเที่ยวกันนะครับนี่คือวิวดอยช้างครับ
อ๋อ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับแล้วก็มาเที่ยวกันครับ ดอยช้างดอยแม่มอนปางขอนดินแดนนี้นอกจากวิวจะสวยแล้วนะครับ กาแฟก็ไม่ได้แพ้ใครเลยครับ น่าจะได้ไอเดียครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ เอ้า
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย